สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนมึนตัวยงนะครับโอ้โหทหารไอ้ชาวกาวจัดหนักครับเพื่อนๆแหมมีแรปปงแรปเปอร์นะครับมาทำมิวสิกวิดีโอ <laughs> โอ้ยงามไส้
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า
น้ำตากูจะร่วง
สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ปลุกใจไอ้ชาวกาวน่าดูเพราะก่อนหน้านี้ไอ้ชาวกาวเพิ่งรับทราบข้อมูลเมื่อไม่นานนะครับว่าทหารไอ้ชาวกาวเนี่ยนะครับถอยร่นฝ่ายเดียวนะครับทหารไทยไม่ได้ถอยมันก็เลยต้องสร้าง fake news เพื่ออวยกันหน่อยว่าทหารชาวกาวเนี่ยแข็งแกร่งนะครับสามารถปกป้องชาติได้ <laughs> หนักเลยกูคราวนี้อ่ะไม่เป็นไรช่างหัวมันนะครับเช่นเคยฟังพวกคนบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยนะครับลบทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับสายจิกกัดไอแอดมึนก็จะหูไปนาเอาตาไปไร่นะครับคิดซะว่ามันเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะครับ โอ้โหน้ำตากูจะไหลความคิดเห็นที่หนึ่งขอบคุณทหารเขมรที่ปกป้องสมบัติของชาติ โอ้โห เนี่ยมึงดมแป้งเปียกเน่ากาวบูดเสพ fake news มากจนหลอนเพื่อนๆมันยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยนะครับแหมแค่มาทำคอนเทนต์ทะเลาะกับทหารไทยนิดๆหน่อยๆมึงก็แหกปากโวยวายไปแล้วว่าปกป้องสมบัติของชาติได้และบอกก่อนนะครับว่าสมบัติของชาติที่แอบอ้างอันนี้ปราสาทตาเมือนธมไม่ใช่ของไอ้เหม็นนะครับไม่ใช่ของชาวกาวเป็นของเสียมของสยามของคนไทยนะครับเพื่อน <laughs> ทหารไทยดูแลปกป้องอธิปไตยอยู่คำนี้ต้องเหมาะกับคนไทยนะครับควรจะขอบคุณทหารไทยนะครับที่ปกป้องสมบัติของชาติไม่เหมือนนักการเมืองขายชาตินะครับที่ไปแอบจับมือนะครับกับไอ้นักการเมืองเพื่อนบ้านเพื่อหวังนะครับหลบเลี่ยงกบเกลื่อนนะครับไอ้เรื่องที่ตัวเองต้องการอยากจะทำอย่าง Entertainment Complex ที่แอบแฝงไปด้วยบ่อนคาสิโนนะครับเพื่อนๆและอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องการจะเอาสมบัติที่อยู่ในใต้ทะเลเนี่ยนะครับไปแบ่งกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อคาดหวังว่าตัวเองเนี่ยจะได้ตั้งนอมินีนะครับเข้าไปประมูลงานนะครับแล้วก็กอบโกยรายได้ <laughs> โอ้ยงามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับไอ้โรดตาป้อนความคิดเห็นที่สองทหารเขมรทำให้ทหารเพื่อนบ้านหดหัวอยู่ในกระดอง <laughs> โอ้ยไปกันใหญ่แล้วไอ้เหม็น ทหารที่หดหัวอยู่ในกระดองก็คือทหารของไอ้เขมรนี่แหละเพื่อน <laughs> เพราะอะไรแล้วเพื่อนเอาตายแล้วนะครับถ้าเกิดไม่มีคอนเทนต์นี่ไม่รู้ว่าจะสามารถปลุกระดมให้ประชาชนเนี่ยรักใคร่ได้หรือไม่กันเพื่อนเพราะอะไรล่ะครับเพื่อนเอาก็ปกติแล้วเนี่ยทหารเขมรเนี่ยนะครับชอบแอบอยู่หลังประชาชนชอบแอบอยู่หลังผู้หญิงยกตัวอย่างนะครับเมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมาที่ทะเลาะกับประเทศเราเนี่ยนะครับเพื่อนถูกยิงนะครับเพื่อน <laughs> นั่งร้องห่มร้องไห้สุดท้ายต้องไปเกณฑ์ชาวบ้านนะครับมาออกหน้าว่ามีลูกเด็กเล็กแดงมากล่าวหาว่าเราทำเกินกว่าเหตุทั้งทั้งที่ก่อนหน้าที่เราเนี่ยนะครับจะเอาคืนหรือยิงกลับไปเนี่ยมันยิงมาก่อนแล้วนะครับแล้วเกิดอะไรขึ้นครับยิงเอาเป็นเอาตายยิงไม่ได้สนใจลูกเหล็กเด็กแดงว่ามันจะเดือดร้อนหรือจะเกิดความทุกข์ยากขนาดไหนสุดท้ายพอตัวเองโดนบ้างเป็นยังไงโอ้โหร้องห่มร้องไห้ฝันผวาทุกวันนี้ก็ยังไม่กล้าเลยนะครับเพราะอะไรถ้ากล้ามันเปิดแล้วนะครับ <laughs> คนหนักเลยกูคราวนี้บอกตรงๆนะครับว่าทหารไทยเนี่ยไม่ธรรมดานะครับพูดเออเป็นภาษาชาวบ้านก็ตัวตึงอาเซียนนั่นแหละครับเพื่อนช่วงนี้กำลังร้อนวิชาและยิ่งอาวุธยุทโธปกรณ์มีเยอะด้วยนะครับแม่ก็อยากจะลองของมาแล้วเพื่อน <laughs> อยากจะ รับเขี้ยวรับคมซะหน่อยนะครับอยากจะรู้เหมือนกันว่าไอ้ชาวกาวเนี่ยมันเออซ่าขนาดไหนนะครับสุดท้ายก็เช่นเดิมนั่นแหละครับไม่กล้านะครับเพื่อนแล้วก็ไปสร้างคอนเทนต์นะครับเอาแรปเปอร์ชลาภาพนะครับมาแต่งตัวชุดทหารครับเพื่อนเออเพื่อทำมิวสิกวิดีโอนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อนเรียกร้องความสนใจนะครับเพื่อนหลบเลี่ยงประเด็นที่ตัวเองเนี่ยกำลังพลาดพลังเสียทีอยู่นะครับ โอ้ยงามไส้น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้รอดตาปอนความคิดเห็นที่สามกองทัพเขมรยิ่งใหญ่ไม่แพ้ชาติใดใน โลก โอ้ยไปกันใหญ่แล้วไอ้เหม็นยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ไม่พ้นโลงนะครับเพื่อนๆคนเรายิ่งใหญ่เนี่ยนะครับไม่ต้องไปแสดงเยอะครับเพื่อนๆไม่ต้องไป action มากนะครับอยู่เฉยๆนะครับมันรังแกมารอตบกระบาลมันคืนสักทีสองทีเนี่ยมันตบมาหนึ่งเราตบมันสามแบบที่ในอดีตนะครับแม่ทัพภาคเคยบอกไว้นะครับ <laughs> สุดท้าย นั่งร้องห่มร้องไห้จะเป็นจะตายครับเพื่อนต้องรีบเจรจาด่วนเพราะอะไรล่ะครับเพื่อนฝันผวานะครับไม่นึกว่าจะเจอแสงยานุภาพนะครับอำนาจในการยิงที่รุนแรงขนาดนี้ครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยงามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับสูตรจริงครับเพื่อนเหม็น <laughs> บอกตรงๆว่า ถ้ารอบนี้มึงพลาดมานะมึงโดนหนักกว่าเดิมเยอะนะครับ <laughs> ความคิดเห็นที่สี่กองทัพเขมรทุกวันนี้มีแต่อาวุธที่ทันสมัย หากเกิดสงครามรับรองเสียมตายแน่นอน <laughs> เฮ้ย อย่าไปกลัวนะครับแหมชาวเสียมชาวสยามชาวไทยลูกหลานนะครับบรรพบุรุษเราคือนักรบนะครับเราพร้อมตายนะครับเราไม่ยอมเสียศักดิ์ศรีนะครับเพื่อนเพราะอะไรล่ะครับเราไม่เหมือนไอ้ชาวกาวนะครับลำบากอดอยากเกียรติจะเป็นจะตายก็ยังข้ามฝั่งมาขอทานนะครับมาเป็นกรรมกรนะครับมาค้ากี <laughs> หนักกว่านั้นคืออะไร ทหารในชาวกาวมาขออาหารของทหารเรานะครับ <laughs> ยังมีหน้ามาเนรคุณทหารเรานะครับคิดมารังแกเราจริงๆแล้วอยู่ใครอยู่มันก็ดีอยู่แล้วนะครับบอกตรงๆว่าลูกหลานพญาละแวกมึงอย่าได้คิดว่าพวกมึงนะครับมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยอยู่ฝ่ายเดียวนะครับ <laughs> โอ้ย เนี่ยเดี๋ยวมึงเจอตัวตึงอาเซียนนะครับห้าหนึ่งก็ทำสงครามมาแล้วในยุคสมัยคอมมิวนิสต์อเมริกานะครับหนีเปิดตูดไปเลยครับเพื่อนๆ <laughs> ทิ้งประเทศไทยให้ต่อสู้โดยลำพังทั้งกองทัพรัสเซียจีนเวียดนามลาวเขมรครับเพื่อนๆ <laughs> ไอ้งามไส้นี่ขนาดยังทำสงครามไม่เต็มรูปแบบสามารถปกป้องนะครับหยุดกองทัพคอมมิวนิสต์ไม่ให้เข้ามาในดินแดนของเราได้นะครับและสามารถพลิกนะครับจากร้ายกลายเป็นดีด้วยการเจรจาต่อรองนะครับต่อรองใครรู้ไหมครับเพื่อนต่อรองพี่ใหญ่อย่างจีนนะครับสุดท้ายนะครับสามฝ่ายนะครับอย่างลาวเขมรเวียดนามต้องหยุดอยู่กับที่นะครับโอ้โหเพื่อนเหงียนเนี่ยถอยล่นไม่เป็นท่าเลยนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้น้ำตากูจะรั่วนะครับไอ้รอดตาปอนสร้างความเจ็บแค้นให้กับเพื่อนเหงียนจนถึงทุกวันนี้ไม่กล้าพูดเรื่องนี้เพราะอะไรเสียหน้านะครับขายหน้านะครับส่วนลาวนะครับถึงขั้นปิดพรมแดนไม่คบหากับไทยเรื่องยี่สิบปีครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ส่วนไอ้เหม็นนะครับแตกออกเป็นสามฝ่ายห้ามหั่นกันเองครับเพื่อน <laughs> เห็นไหมล่ะครับเพื่อน ว่าตัวตึงอาเซียนเนี่ยมันแสบขนาดไหนนะครับแหมไอ้เหม็นมึงก็อย่าซ่าไปนะ <laughs> ประสาทกูจะเสียก็ได้จบลงไปแล้วนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมมาเป็นความคิดเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้นะครับ อี พี นี้แอดมึนกราบขอบพระคุณกวนมึนตัวยงทุกท่านและท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ <laughs> โอ้โหน้ำตากูจะไหล
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองสองเช้าสองเย็นสองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองสองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองสองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง